พลาดท่าเสียเงินให้มิจฉาชีพไปแล้ว รีบทำแบบนี้มีโอกาสได้เงินคืน ล่าสุดครับ ตอนนี้ครับใครที่พลาดท่าเสียเงินให้กับมิจฉาชีพไปครับ นี่คือข้อมูลที่น่าเชื่อถือนะครับ ที่เอามาฝากกับทุกท่านในตอนนี้นะครับ เป็นข้อมูลที่คุณเนี่ย สามารถทำได้ตอนนี้เลยนะครับ กรณีที่พลาด จากมิจฉาชีพอาจจะเพิ่งพลาดมาหรือพลาดมา แล้วมาเจอคลิปนี้นะครับ นี่คือความโชคดีแล้วนะครับ ที่คุณจะต้องรีบแก้ไข เพราะว่ามีโอกาสที่จะ ได้เงินคืนมันมีกระบวนการของมันครับที่ทางเจ้าหน้าที่นะครับที่เขาจะจัดการช่วยคุณให้สามารถได้เงินคืนได้ครับ แต่อย่างไรก็ตามครับ สิ่งที่สำคัญก็คือคุณต้องรีบทำให้ด่วนเลยเพราะว่าบางทีมิจฉาชีพเนี่ยเขาไหวตัวทันนะครับ แล้วเขามีวิธีการของเขาเนี่ย โดยการดิ้นนู่นนี่นั่น แต่สุดท้ายแล้วครับ ดิ้นยังไงก็ไม่เหนือกฎหมายนะ ก็ยังไงก็โดน ถ้าตำรวจเขาจัดการนะครับ ที่จะเอาเงินคืนมาให้ให้ได้ ถ้าคุณไปทำเรื่องตามคลิปนี้เนี่ยก็จะได้เงินคืนได้นะครับ โอเคนะ โอเค ข้อมูลนี้เนี่ยต้องขอบคุณนะครับ ข้อมูลจากทางธนาคารไทยพาณิชย์ด้วยนะครับ เป็นประโยชน์มากๆเลยนะนำมาฝากทุกท่านในวันนี้นะครับ โอเค ก็คือถ้าคุณสามารถไป search Google ได้นะครับ ธนาคารไทยพาณิชย์เขียนว่าพลาดท่าเสียเงินให้มิจฉาชีพไปแล้วเนี่ยต้องทำอย่างไรนะครับก็ สามารถไปดูรายละเอียดได้ อันนี้เนี่ยผมเอามาฝากกันในคลิปนี้นะครับโอเคพลาดท่าเสียเงินให้มิจฉาชีพไปแล้วเนี่ยต้องทำอย่างไรนะครับ เมื่อเราได้ให้ข้อมูลกับมิจฉาชีพไปครับ ไม่ว่าจะเป็นเกิดจากความเผลอเลอของเราหรือความเข้าใจผิด ข้อมูลนั้นเนี่ยก็จะอาจถูกนำไปสร้างความเสียหายในรูปแบบอื่นนะครับ ตามมาได้นั้นเนี่ยหากพลาดพลั้งครับทำธุรกรรมบางอย่างตามกลลวงของผู้ที่ไม่ประสงค์ดีครับ เราอาจสูญเงินในบัญชีไปเป็นจำนวนมาก ซึ่งถ้าเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้นครับ สิ่งที่ควรทำอย่างเร่งด่วนคือหยุดความเสียหายเร็วที่สุด โดยมีขั้นตอนหลักดังนี้นะครับ ก่อนจะไปขั้นตอนนะผมบอกก่อนว่าสามารถแก้ไขวิธีนี้สามารถทำได้ไม่ว่าจะเป็นคุณโอนเงินไปซื้อของในออนไลน์นะ ซื้อสินค้าในออนไลน์ในทาง Facebook นะครับ ในแอปไหนก็แล้วแต่นะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยโดนกันมันก็มีในทาง Facebook ในแอปอื่นๆนะครับ ที่มีการตกลงกันนะครับ อาจจะเป็นทาง ไลน์ ทาง Facebook คือผมไม่ได้แอปเขาไม่ได้ผิดนะครับแอป Facebook แอป ไลน์ ไม่ได้ผิดเขาเป็นเพียงแค่ตัวกลางในการที่คุณได้เจอนะ แต่คนที่เข้ามาใช้แอปเนี่ยเป็นคนผิด เพราะว่าเขาประสงค์ร้ายที่จะเข้ามาใช้แอปเหล่านี้เป็นตัวกันกลกลางกลโกง เพราะว่าเอาความเชื่อถือของแอปนะครับ มาโกงเรา TikTok หรืออะไรพวกนี้แต่ TikTok ไม่ค่อยได้เจอนะ ส่วนใหญ่ที่เจอโดนกันก็คือโดนทาง Facebook กับทาง ไลน์ นะ แล้วก็ ไอ จี นะครับ Instagram อะไรแบบนี้ หรือแอปอื่นๆที่เขาเปิดให้ใช้นะครับ ซึ่งไม่ว่าคุณจะซื้อทางของทางออนไลน์ นะ จองที่พักซื้อที่พักราคาพิเศษนะครับผมคนโดนกันเยอะนะครับในทางออนไลน์นะ หรือไม่ว่าคุณจะ ทำงานนะบางคนก็ไปทำงานหรือลงทุนเพื่อได้ผลตอบแทนอะไรนู่นนี่นั่นน่ะ นะครับสามารถทำตามวิธีในคลิปนี้แล้วมีโอกาสได้เงินคืนนะครับโอเคข้อที่หนึ่งครับก็คือรีบติดต่อธนาคารที่เรามีบัญชีอยู่เพื่ออายัดบัญชีธนาคารปลายทางให้เร็วที่สุด กรณีของธนาคารไทยพาณิชย์เนี่ยให้ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง เจ็ด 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 ห้า เจ็ด ห้า ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับสามารถโทรไปอายัดบัญชีปลายทางเลย นะเพื่อให้เขาไม่สามารถที่จะโอนเงินออกไปได้ที่เขาจัดการทำเรื่องของเราเนี่ยทำอายัดบัญชีของเขาเอาไว้นะครับ เพื่อเมื่อเราอายัดบัญชีของเขาไว้เนี่ย ถ้าเกิดเขายังไม่ได้โอนเงินออกนะครับ บัญชีนั้นเนี่ยมันก็จะล็อกเงินเอาไว้ปุ๊บ กรณีนั้นปุ๊บคุณก็สามารถที่จะดึงเงินกลับมาได้ นะถ้าเกิดทำได้เร็วอย่างเร็วนะก็จะดึงเงินกลับมาได้เลย นะครับแต่ตรงนี้เนี่ยคือบางทีมิจฉาชีพเนี่ยเขาไวนะก็ต้องรีบก่อนคือบางทีเนี่ยโอนเขาโอนได้เงินปุ๊บเขารีบย้ายบัญชีเลยนะครับตรงนี้เขามีวิธีการกระบวนการเขาแต่เราก็ต้องทำให้ไวเมื่อเรารู้ทันปุ๊บก็รีบจัดการให้ด่วนที่สุดนะครับ ตรงนี้นะถ้าเกิดว่าคุณเป็นธนาคารอื่นก็ไปหาเบอร์ธนาคารอื่นนะครับในทาง Google ก็ได้นะครับพิมพ์ธนาคารไปว่าธนาคารกสิกรธนาคารออมสินธนาคารอะไรนะครับต่างๆนะ อันนี้ก็คือ เป็นอย่างนี้นะยกตัวอย่างเป็นของธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ ข้อที่สองครับธนาคารจะทำการตรวจสอบยืนยันความเป็นเจ้าของบัญชีของผู้เสียหายครับ จากนั้นเนี่ยธนาคารจะออก Bank Case ไอ ดี หรือหมายเลขอ้างอิงครับให้ผู้เสียหายผ่านทาง เอส เอ็ม เอส เพื่อให้ผู้เสียหายนำไปแจ้งความที่สถานีตำรวจหากเป็นคดีอาชญากรรมทางเทคโนโลยีครับเช่นการหลอกลวงทางออนไลน์รูปแบบต่างๆสามารถแจ้งความได้ทางช่องทางตรงนี้นะครับ ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท คอม นะครับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะเว็บไซต์เนี่ยที่คุณจะเข้าต้องเขียนตามนี้เป๊ะนะครับ จะไม่เอาเว็บไซต์ที่แบบขึ้นแปลกๆนะบางทีเนี่ยตำรวจปลอมมิจฉาชีพก็ปลอมเป็นตำรวจอีกนะต้องระวังด้วยนะครับ ข้อที่สามครับหลังจากที่ธนาคารตรวจสอบแล้วพบความผิดปกติครับหรือพบว่าบัญชีปลายทางที่รับโอนเงินของผู้เสียหายเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับการหลอกลวงทางการเงินหรือการฟอกเงิน ก็จะประสานงานอายัดบัญชีปลายทางให้ทันทีเป็นเวลา เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะครับเขาก็จะอายัดไปเลย ข้อที่สี่ครับผู้เสียหายเนี่ยรวบรวมหลักฐานการถูกหลอกลวงเช่นหน้าจอบทสนทนาหน้าเว็บไซต์ปลอมหรือหน้าเพจปลอมหลักฐานการโอนเงินชื่อบัญชีเลขบัญชีธนาคารของผู้รับโอนรวมไปถึงสมุดบัญชีธนาคาร สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของผู้เสียหายเป็นต้นนะครับก็รวบรวมหลักฐานนะ เพื่อจะบอกกับทางเจ้าหน้าที่นะครับ ว่าโดนหลอกจริงๆห้าครับนำหลักฐานทั้งหมดเนี่ยไปติดต่อแจ้งความที่สถานีตำรวจที่สะดวกภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง กรณีแจ้งความออนไลน์ให้ไปตามวันและเวลาที่นัดหมายไว้ ข้อที่หกครับพนักงานสอบสวนจะรับพิจารณาคำร้องทุกข์และออกหมายเรียกพยานเอกสารตราครุฑภายในเจ็ดวัน ผ่านสถานีตำรวจที่ผู้เสียหายได้แจ้งความไว้ซึ่งผู้เสียหายต้องติดตามหมายอายัดบัญชีนี้ให้แล้วเสร็จก่อนครบอายุเจ็ดวันกำหนดเจ็ดวันนับตั้งแต่วันที่ได้แจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีนะครับ ข้อที่เจ็ดครับผู้เสียหายนำหมายเรียกพยานเอกสารที่ออกโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าของคดีไปติดต่อสาขาที่สะดวกของธนาคารปลายทางเพื่อให้ธนาคารดำเนินการอายัดบัญชีดังกล่าวตามกฎหมายต่อไป หากครบเจ็ดวันยังไม่มีหมายอายัดจากพนักงานสอบสวนทางธนาคารจะยกเลิกการอายัดธุรกรรมของบัญชีปลายทางนั้น แต่หากตรวจพบว่าอาชญากรรมจริงก็จะเข้าสู่กระบวนการต่อไปนะครับ อ่า ก็อันนี้ก็คือตามนี้เลยนี่คือ ทั้งหมดนะ แล้วก็สิ่งที่ต้องเตรียมครับให้พร้อมก่อนแจ้งความดำเนินคดีครับได้แก่ บัตรประจำตัวประชาชนอีเมลสำหรับการยืนยันตัวตนและรับ โอ ที พี นอกจากนี้จะต้องเตรียมข้อมูลที่เกี่ยวกับการถูกมิจฉาชีพหลอกลวงเพื่อเป็นหลักฐานไว้ด้วยเช่นชื่อลิงก์ข้อความที่นำมาหลอกลวง ช่องทางที่มิจฉาชีพใช้ข้อความ ของผู้ที่ผู้เสียหายพูดคุยกับคนร้ายสลิปการโอนเงินเป็นต้นนะครับ ถ้ารู้ว่าเงินถูกโอนไปที่ธนาคารใดเนี่ยจะยิ่งติดตามได้เร็วขึ้นนะครับเพราะหากคนร้ายให้โอนเงินเนี่ยผ่านเบอร์พร้อมเพย์ในสลิปโอนเงินจะไม่ได้ระบุธนาคารปลายทางไว้นะก็จะทำให้เสียเวลาในการตรวจสอบ บัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับธนาคารใดด้วยนะครับโอเคตรงนี้ ขั้นตอนการแจ้งความผ่านทางออนไลน์นะครับก็สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ของ ไทยโพลิส ออนไลน์ ดอท คอม นะครับลงทะเบียนผู้ใช้งานจากนั้นเนี่ยยืนยันตนด้วย โอ ที พี ผ่านอีเมลที่ใช้ลงทะเบียน สาม เข้าสู่ระบบอีกครั้งเพื่อแจ้งความออนไลน์นะครับ เมื่อกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ ข้อมูลผู้เสียหายเนี่ยข้อมูลมิจฉาชีพให้แนบไฟล์เอกสารต่างๆที่มีอยู่แล้วจะได้เลขรับแจ้งความออนไลน์นะครับหรือเคส ไอ ดี จากระบบเพื่อใช้ติดตามความคืบหน้าโดยหลังจากที่ทางตำรวจได้รับข้อมูลแล้วจะส่งเรื่องต่อไปไปยังสถานีตำรวจที่ผู้เสียหายสะดวก เพื่อเริ่มกระบวนการสืบสวนในทันที พนักงานสอบสวนจะโทรนัดหมายผู้เสียหายเพื่อดำเนินการส่วนที่เกี่ยวข้องทางคดีขั้นตอนกฎหมายต่อไปและรายงานความคืบหน้าคดีในระบบออนไลน์ซึ่งผู้เสียหายสามารถติดตามความคืบหน้าส่งข้อมูลเพิ่มเติมหรือสอบถาม ปัญหาผ่านทางระบบได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับสำหรับประชาชนทั่วไปเนี่ย สามารถปรึกษาขอคำแนะนำได้ที่กองบัญชาการตำรวจสืบสืบสวนสอบสวนครับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีครับบชสท หมายเลขครับ หนึ่ หนึ่งสี่สี่หนึ่ง นะเบอร์นี้เลย หนึ่งสี่สี่หนึ่งนะครับ จำไว้ให้ดีนะอย่ากดผิดนะครับ หนึ่งสี่ สี่หนึ่ง เรือศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศ สำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ โทรได้เลย ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก หก สาม ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ครับตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง นะ นี่ก็คือขั้นตอนทั้งหมดนะครับที่มาฝากกันแบบด่วนที่สุดเลยแต่ถ้าเกิดว่าคุณฟังตรงนี้แล้ว ยังทำขั้นตอนไหนแบบจะเอาแบบด่วนแบบเร็วที่สุดเลยแนะนำให้โทรไปเลยนะครับหนึ่งสี่สี่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเขาก็จะจัดการทำขั้นตอนให้ทั้งหมด ที่ผมได้เล่าให้คุณฟังมานะครับและคุณทำตามขั้นตอนของเจ้าหน้าที่ อันนี้ก็ได้นะครับจะด่วนมากเนี่ยผมจะโทรเป็นตัวอย่างให้คุณดูเลยแล้วกันนะครับว่ามันจะขึ้นยังไงนะแต่ผมจะไม่ได้ทำให้ดูนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะโทรให้ดูว่ามันจะมีอะไรบ้างนะครับ นะแล้วคุณทำตามขั้นตอนของเจ้าหน้าที่อ่ะเนี่ยเดี๋ยวโทรหนึ่งสี่สี่หนึ่ง
สวัสดีค่ะ หนึ่งสี่สี่หนึ่ง ศูนย์ปฏิบัติการเพื่อป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
เนี่ยเขาก็จะมีการพูด
ยินดีให้บริการค่ะ ระงับบัญชีธนาคารของคนร้าย เนื่องจากถูกหลอกลวงออนไลน์ กดหนึ่ง
เนี่ยนะครับบัญชีคนหนึ่ง
บัญชีธนาคารของตนเองถูกระงับช่องทางอิเล็กทรอนิกส์
ของคนร้าย
กดสอง
อ่า
ปรึกษาคดีออนไลน์ หรือขอคำแนะนำการแจ้งความออนไลน์ กดสาม
เนี่ย นะครับ ก็จะมีให้หนึ่ง สอง สามนะครับอ่าแล้วคุณก็กด
ท่านยังไม่ได้ทำรายการ กรุณาทำรายการอีกครั้งค่ะ
กดทำตามขั้นตอนได้เลยนะครับ
ระงับบัญชีธนาคารของคนร้าย เนื่องจากถูกหลอกลวงออนไลน์
เอาอีกรอบแล้วกัน
กดหนึ่ง บัญชีธนาคารของตนเองถูกระงับช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ กดสอง ปรึกษาคดีออนไลน์ หรือขอคำแนะนำการแจ้งความออนไลน์ กดสาม
เนี่ยครับก็เป็นประมาณนี้นะครับนี่คือคุณก็โทรไปหนึ่งสี่สี่หนึ่งแล้วเขาก็จะให้ทำแบบนี้คุณก็ทำตามขั้นตอนกดไปปุ๊บก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับเป็น เจ้าหน้าที่ที่เขามาช่วยดูแลคุณทางด้านนี้โดยเฉพาะเขาจะมีความรู้เฉพาะทางเลยนะพอคุณติดต่อเจ้าหน้าที่ไปแล้วเนี่ย อ่าพอติดต่อไปปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับพอคุณติดต่อไปทางเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่เขาก็จะติดต่อทางติดต่อไปทางธนาคารของคุณที่คุณทำการโอนไปและธนาคารก็จะเขาจะมีการอายัด บัญชีของ คนที่คุณโอนไปนะครับก็คือไอ้มิจฉาชีพนั่นแหละไอ้คนนั้นอ่ะเขาก็จะอายัดเพื่อให้ข้อดีก็คือมันไม่ได้ไปทำให้คนอื่นเนี่ยต้องโดนอีกนะครับแล้วก็ทำให้คุณเนี่ยล็อกบัญชีนั้นไว้เพื่อให้ ถ้าเงินมันยังอยู่ก็จะได้แจ้งความอะไรสำเร็จก็จะดึงเงินตรงนั้นกลับมาให้กับคุณได้นี่คือโอกาสที่มีโอกาสที่ทำให้คุณได้รับเงินคืนนั่นเองครับโอเคเอามาฝากกันในตอนนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยโดนกันเยอะมากๆนะครับในการซื้อของออนไลน์หรือไม่ว่าจะทำงานออนไลน์หรืออะไรก็ออนไลน์เนี่ยแล้วไม่ได้เงิน ก็ให้ทำแบบนี้ละกันครับสงสัยส่วนไหนต้องการข้อมูลตรงไหนเพิ่มเติมเนี่ยหรือมีอะไรที่ คุณมาเล่าให้ฟังได้ในใต้คอมเมนต์นะครับเผื่อเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆพี่ๆท่านอื่นนะครับขอบคุณท่านที่ติดตามรับชม นะนี่ก็นำมาฝากขั้นตอนทั้งหมด ดังนี้นะครับโอเค โอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ ก็อวยพรให้ทุกท่านนะครับได้เงินคืนกันทุกคนนะครับแล้วก็ คราวหน้าก็เราจะไม่พลาดกันอีกนะครับโอเคสวัสดีครับ